ช่วง Lady's Life
เริ่มต้นมาจากว่า เรา 3-4 คนเนี่ยเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยเราก็อยากมีแหล่งให้เหล่าช่างภาพหรือดีไซเนอร์หรือพวกครีเอทีฟเนี่ยมานั่งรวมกันแล้วก็ได้ใช้ไอเดียได้คุยกัน
ก็หลักๆพวกชงเครื่องดื่มกาแฟน้ำอะไรเงี้ย
ก็ท่านแนะหลักๆนี่ก็จะเป็นเรื่องอาหารนะคะพวกอาหารคาวอะไรเงี้ยส่วนนั้น
แล้วทำของหวานครับ ของหวานที่ทำเนี่ยก็คิดกันเองแบบขึ้นมาครับแบบว่าเอามาประยุกต์หลายๆอย่างรวมกันโดยที่แบบว่าก็ไม่รู้ว่าผิดว่าถูกครับก็ลองทำจนมาเป็นเค้กมักในทุกวันนี้ครับ
1839นี่เป็นปีแรกที่มีรูปเซลฟี่เกิดขึ้นโดยโรเบิร์ตคอนเนลุสนะคะเขาเป็นช่างภาพอเมริกันคนแรกที่แบบ ถ่ายภาพตัวเองโดยแบบกล้องใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นแรงบันดาลใจของเราด้วยว่าแบบก็เป็นช่างภาพเป็นดีไซเนอร์กันอะไรเงี้ยก็เลยอยากได้ชื่อร้านอะไรที่เกี่ยวกับ เรื่องถ่ายรูป
ก็เลยเหมือนกับว่าเอามาเป็นแบบคำที่ใช้ ในร้านว่าเราจะทำอะไรแบบด้วยตัวเองทั้งหมดอย่างเครื่องดื่มอนาล็อกอย่างอื่นๆในร้านเราพยายามที่จะให้ลูกค้าได้ทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่า
ซึ่งส่วนตัวพวกเราคิดว่าการที่คนอื่นได้มาเล่นกล้องเก่าบ้างได้มาลองจับดูก่อนที่เขาจะไปซื้อมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาด้วย
ยังดีกว่าว่าแบบปล่อยไว้ในบ้านเราคนเดียวแล้วแบบไม่ได้ใครไม่ได้เล่นมันก็อยู่เฉยๆให้ฝุ่นเกาะอะไรเงี้ยค่ะ
เราค่อนข้าง happy นะกับการที่มีร้านอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าพอมีร้านขึ้นปุ๊บ เราได้เจอเพื่อนมากขึ้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่รู้จักกันมาอยู่แล้วจะเป็นแบบเพื่อนที่เดินเข้ามาเราก็ได้พบปะพูดคุยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติมันทำให้เราเอาทัศนคติของเขาเนี่ยมาประยุกต์กับงานที่เราทำกันทุกวันนี้ได้ค่ะ แกลเลอรี่ของเรานะคะซึ่งเราก็ดีใจนะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของเหมือนความสำเร็จของเขาดีกว่าซึ่งช่างภาพไทยจะได้มีที่แบบโชว์ผลงานมากขึ้นนะคะ ก็ฝากร้าน 1839 Cafe and Gallery ของเราด้วยนะคะ